คุยกับครูดุษโดยดุษฎีพนมยงค์
ใครคือคนดีมีค่า อาจแค่คนธรรมดาฟ้าส่ง เมื่อเกิดบรรเจิดบรรจง ยืนยงเพราะคุณความดี ใครคือคนดีคนนั้น สร้างสรรค์พิทักษ์ศักดิ์ศรี เพื่อประชาชีพพร้อมยอมพลี รักเสรีพร้อมสู้ผู้ไทย ใจไม่เคยจะหวั่นไหวคลอน มือไม่เคยจะอ่อนล้าลง ตามองไปสู่จุดหมายตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เธอไทยดี ในดวงใจ หัวใจไทย ขอนำไทยให้รัก สามัคคี หัวใจ ด้วยสมองสองแขนนำความดี เพื่อแผ่นดินที่นี้ทำรง สมนามไทย
รู้ทุกข์ รู้ธรรมรักถิ่นเสียสละ เพื่อแผ่นดิน ไว้ชื่อลือไทย
แม้ทางมีอุปสรรคเพียงไหน ไม่เคยท้อใจ
ไม่เคยท้อเลย ยังมั่นคง ดังฟ้า เชิดฉาย ดวงตะวัน
ใจ ไม่เคยจะหวั่นไหวคลอน มือไม่เคยจะอ่อนล้าลง ตามองไปสู่จุดหม ยตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เทิดไทยนี้ ในหัวใจ ปรารถนาให้รัก สามัคคี หัวใจด้วยสมองสองแขนนำความดี เพื่อแผ่นดินถิ่นนี้ทำรง สมนามไทย นี่คือนี่คือคนดีคนดีคนที่มีค่า ปรารถนาให้รุ่งเรืองสมดังจริงสุขสมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย นี่คือนี่คือคนดีคนดีคนที่มีค่า ปรารถนาให้รุ่งเรืองสมดังจริงสุขสมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย เพื่อเมืองไทย
สวัสดีค่ะ ท่านกำลังอยู่กับดิฉันดุษฎีพนมยงค์ในรายการคุยกับครูดุษนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีแค่ ยี่สิบแปด วันนะคะ ทีนี้ดิฉันค้างไว้เมื่อสัปดาห์เสาร์ก่อน ถึงเรื่องเกี่ยวกับ เพลงโปรดของผู้ บุคคลใน ประวัติศาสตร์ ทีนี้จะต้องพูดถึงบุคคลในประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เคยเขียนบทกลอนค่ะ ประวัติศาสตร์นั้นอาจมีในทุกที่ทุกสถาน แต่คนที่ทำงานไม่เคยจะเอ่ยออกนะ เพราะฉะนั้น บุคคลที่ดิฉันเลือกมาบุคคลในประวัติศาสตร์นี้ ก็มีทั้งบุคคลที่ทำประโยชน์ ให้กับ สังคมส่วนรวมให้แก่โลกมนุษย์ และบุคคลที่ ทำร้ายหรือ เอ่อทำลาย โลกมนุษย์ มีทั้งนั้นนะคะ เอ่อที่ ออกอากาศมาแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ที่ดิฉันบอกว่าเป็นงานที่ต้องเตรียมหนักมากเลย ก็มี เอ่อที่ ที่เล่าไปแล้วนะคะ ก็มีปรีดีพนมยงค์ จอห์นเอฟเคนเนดี แล้วก็สีจิ้นผิง นะคะ เหล่านี้เป็นต้น วันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ ฮิตเลอร์ ประธานาธิบดีโปแลนด์ แล้วก็ โฮจิมินห์ แล้วก็พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดค่ะ นะคะทีนี้ จะเริ่มต้นด้วยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ คนรุ่นเก่าหลายคนก็รู้จักนะคะอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เด็กรุ่นใหม่อาจจะรู้จักอาจจะไม่รู้จักก็ได้ เล่าประวัติย่อๆเขานะคะ ก่อนที่จะไปถึงว่าเขาชอบเพลงอะไรอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ยเป็นนักการเมืองเยอรมัน เชื้อชาติออสเตรียนะคะเขาเป็นคนเชื้อชาติออสเตรีย เป็นหัวหน้าพรรคนาซี ที่โด่งดังมาก ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเยอรมนี ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดีเลยนะคะ ภายใต้อุดมการณ์นาซีอันมีลักษณะเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จและอัตตาธิปไตย อัตตาธิปไตยก็คือ เอ่อตัวเขาเองเป็นใหญ่ เป้าหมายของฮิตเลอร์ก็คือ สร้างระเบียบโลกใหม่ที่ให้นาซีเยอรมันครอบงำยุโรป ทั้งภาคพื้นทวีปอย่างสมบูรณ์ค่ะ ทีนี้เขาทำยังไงนะคะฮิตเลอร์นำการสร้างเสริมกำลังอาวุธขึ้นใหม่ แล้วก็บุกยึดครองโปแลนด์ในเดือนกันยายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ปีที่ดิฉันเกิดพอดีนะคะ ก็คือ แปดสิบสอง ปีก่อนนี้ อันนำไปสู่การปะทุของสงครามโลกครั้งที่สองในทวีปยุโรปค่ะ ทีนี้ภายในสามปีภายใต้การนำของฮิตเลอร์เนี่ยกองทัพเยอรมัน และพันธมิตรในยุโรปนะตอนนั้นเขาก็มีพันธมิตรในยุโรป ยึดครองดินแดนยุโรปและแอฟริกาเหนือส่วนใหญ่ได้ อย่างไรก็ดีค่ะ หลังจากคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ สถานการณ์ก็ค่อยพลิกผันค่ะ มีกองทัพสัมพันธมิตรเกิดขึ้นและสามารถเอาชนะ กองทัพเยอรมันได้ในที่สุด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ทีนี้นโยบายความสุดสุดที่กระตุ้น ด้วยการถือชาติพันธุ์ของฮิตเลอร์ลงเอยด้วยการฆาตกรรมผู้คน นับ สิบเจ็ด ล้านคนอย่างเป็นระบบในจำนวนนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นชาวยิวค่ะ มีประมาณ หก ล้านคน ปลายสงครามระหว่างยุทธการเบอร์ลินในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฮิตเลอร์เขามีคู่รักนะคะ เขามีคู่คู่ของเขาอะอยู่กันมานานแล้ว เขาก็แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเอวาเบรา ทั้งสองนะคะ ฆ่าตัวตายค่ะ ทำอัตวินิบาตกรรมเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพ พันเก้าร้อยสี่สิบห้า พอรู้ว่าเขาแพ้แน่นะคะกองทัพสัมพันธมิตรบุกยึดยุโรปได้ ในเอเชีย ก็ เช่นเดียวกันนะคะญี่ปุ่นก็แพ้สงครามเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกกองทัพแดงของโซเวียตจับตัว และสั่งให้เผาร่างของตนอยู่เขายิงตัวตายค่ะเสร็จแล้วก็เผาร่าง ทีนี้ต้องพูดถึงฮิตเลอร์กับดนตรีละ มีบทความมากมายนะคะ ที่เขียนถึง ฮิตเลอร์เนี่ย กับดนตรีและฮิตเลอร์เนี่ยเอาดนตรีเนี่ย ไปใช้ในการเมืองของนาซีนะคะ นักประพันธ์เพลงคลาสสิกที่ทั่วโลกยกย่อง จนถึงวันนี้นะคะก็คือริชาร์ดวากเนอร์ เขาติดอยู่ในรายชื่อเจ้าของผลงาน ซึ่งมีปมถกเถียงมากที่สุดรายหนึ่ง ปมที่ว่า เขาสร้างสรรค์ดนตรีเนี่ย เป็นเชิงแนวคิดของเขา เป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ผลงานและแนวคิดของเขาเนี่ยได้รับการชื่นชมจากอดอล์ฟฮิตเลอร์ แล้วก็หยิบเอาผลงานเหล่านั้นก็ไปประยุกต์ใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อแนวคิดต่อต้านยิว หรือแนวคิดนาซีของเขานะคะ อันนี้ จะหานักประพันธ์เพลงท่านใดที่มีแง่มุมชีวิตสองด้าน อย่างแบบริชาร์ดวากเนอร์ได้ ยากเสมอเหมือนอีกค่ะ เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยนะคะวากเนอร์ก็เป็นผู้สร้างผลงานคลาสสิกอันทรงอิทธิพล ต่อคนทุกยุคทุกสมัยซึ่ง หลายบทเพลงหลายอุปรากรของวากเนอร์ดิฉันก็ชื่นชอบและดิฉันก็รู้สึกว่าไพเราะแล้วก็กินใจลึกซึ้งมาก ทีนี้ ผลงานเชิงปรัชญาและแนวคิดของเขาก็ทำให้ผลงานบรรเลงของวากเนอร์เนี่ย รวมทั้งการเรียบเรียงเสียงประสานเนี่ยกลายเป็นสิ่งต้องห้าม ในบางประเทศนะคะเช่นอิสราเอลเนี่ยเคยมีช่วงหนึ่งก็ไม่ให้ เพลงของวากเนอร์เข้าประเทศก็ไม่มีการบรรเลงเพลงของวากเนอร์ ผลงานประพันธ์ของ วากเนอร์ที่เป็นอมตะมีมากมายเลยค่ะ แต่ว่า ดิฉันจะนำมาบทที่ ฮิตเลอร์ชอบ จริงๆวากเนอร์เนี่ย อาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะคะ เขา มันแต่งเพลงเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นการ ยกย่อง อารยัน นะคะ งานเขียนของเขาเนี่ย มีแนวคิดเชิงลบต่อชาวยิว คือผลงานที่ชื่อว่า Das Judentum in der Musik นะคะ เขาจะบ่งชี้ถึงนักดนตรีชาวยิวว่ามีดนตรีที่ไร้แก่นสารแล้วก็ถูกประเมินคุณค่าผิด ฝาผิดตัวในแง่เชิงศิลปะโดยรวม นะคะทีนี้ฮิตเลอร์ก็เลยชื่นชอบ สิ่งเหล่านี้เพราะว่าฮิตเลอร์ตั้งใจจะทำลายทำลายล้างยิวให้หมดไปจากโลกนี้นะคะ ทีนี้ บทเพลงที่ฮิตเลอร์ ชอบ ฟังอยู่ มากๆเลย มีอยู่บทหนึ่งก็เยอะละค่ะ แต่ว่า มีอยู่บทหนึ่งชื่อว่า Ring of Nibelung นะคะ จริงๆแล้วต้องพูดอีกนิดนึงวากเนอร์เนี่ย เป็นคนที่มีมีแนวคิด ชาตินิยม สุดโต่งค่ะเขายกย่องชาวอารยันและเหยียดชาวยิวอย่างรุนแรงนะคะแต่วากเนอร์ไม่ใช่นาซีเพราะตอนที่วากเนอร์ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่มีนาซีนะคะ แต่ว่าฮิตเลอร์ก็ได้นำ บทเพลงของวากเนอร์มาใช้ประโยชน์เพื่อ เอ่อการปกครองของเขานะคะ เพราะฉะนั้นจนถึงทุกวันนี้เนี่ยค่ะ นักเขียนนักประวัติศาสตร์หลายรายก็ยังมองว่าผลงานของวากเนอร์เนี่ย ไม่คู่ควรกับการให้อภัยชาวยิว แม้เวลาจะผ่านมานับร้อยปีคือ วากเนอร์ตายไปแล้วตั้งนานกว่าฮิตเลอร์จะเกิดนะคะจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง เอาล่ะเชิญฟังบทเพลงชื่อว่า Ring of ขอแถมนะคะบทเพลงของริชาร์ดวากเนอร์ที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือเพลง March Wedding March นั่นนะคะจริงๆเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่รักไม่สมหวังนะคะเล่าสั้นๆก็แล้วกัน เออคือ กษัตริย์เมืองหนึ่งเนี่ยไม่มีรัชทายาทผู้ชายก็เลย ต้องให้ลูกสาวเป็นประมุขทีนี้ก็ต้องหาสามีที่ว่าสามารถที่จะ เอ่อ ว่าราชการได้ มาเป็นผู้ช่วยกษัตริย์หญิงเนี่ย ทีนี้ก็มีพระเอกในชื่อโลเฮนกรีนเนี่ย ก็ขี่ หงส์สีขาวมาลอยน้ำมาแล้วก็มาแต่งงานกับ พระราชธิดาเนี่ยชื่อเอลซ่าทีนี้มันก็มีสัญญาค่ะว่า ไม่ นางเอกเนี่ยจะไม่ถามว่าพระเอกเนี่ยมาจากไหน เพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเนี่ยผิดคำมั่นสัญญาเนี่ยเขาจะไป เพลงที่เปิดเพลงที่ใช้บรรเลงในงานแต่งงานระหว่างเจ้าหญิงเอลซ่ากับพระเอกคือโลเฮนกรีนเนี่ยก็คือเพลงที่คนไทยรู้จักกันดี แต่หลังจากนั้นนะคะสุดท้ายลงเอยอย่างไรนางเอกก็ทนไม่ไหวเจ้าหญิงเนี่ยก็ถามว่าเธอมาจากไหน เออโลเฮนกรีนก็ เลย ต้องจากไปก็ ขี่หงส์แล้วก็จากจากไปก็คือในที่สุด เออ คู่ชีวิตก็ ล้มเหลวนะคะชีวิตคู่ก็ล้มเหลวขอเชิญรับฟังเพลงที่ชื่อว่า Bridal March หรือ Wedding March ขอเชิญรับฟังค่ะ
คุยกับครูดุษโดยดุษฎีพนมยงค์
ถ้าคุณไม่สามารถอธิบายสิ่งใดให้ผู้อื่นเข้าใจได้โดยง่าย นั่นหมายความว่าตัวคุณเองยังไม่เข้าใจมันดีพอ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์
Good thought, good speech, good actions, good service and good values ห้าพลังบวกที่จะร่วมจุดประกายสิ่งดีๆ สู่สังคมไปพร้อมกัน Thinkingradio คลื่นความคิด เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม
MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัท อสมทจำกัดมหาชน
ดื่มความอร่อยกับกาแฟเขาช่อง Coffee Mix Less Sugar น้ำตาลน้อยไขมันต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล แบบชงร้อนต้อง Super Rich กลมกล่อมกำลังดี ชอบแบบเข้ม นี่เลยเอสเปรสโซ่หรือจะมีฟองนมนุ่มต้องคาปูชิโน่แต่ถ้าชอบความผสมผสานกาแฟกับช็อกโกแลต แนะนำมอคค่ากาแฟเย็นเขาช่องก็อร่อย สะดวกสูตรเฉพาะของกาแฟเขาช่อง หาดื่มได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือช็อปออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาช่อง ดอท คอม ไลน์ แอทเขาช่อง Coffee เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
โอ้ย ยุ่งมาทั้งวัน แล้วยังต้องประชุมต่ออีก ฮึบ
เมื่อคืนก็หนัก เช้านี้ต้องมาปั่นงานอีก
ถ้าต้องฮึบแบบนี้ สูดหายใจลึกๆ ฮึบ แล้วดื่มแบรนด์
สวัสดีครับ ผมนิรุต ศิริจัญญา ขณะนี้สงครามมีความรุนแรงและความขัดแย้งกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ในหนึ่งชั่วโมง คุณและครอบครัวถูกบังคับให้หนีออกจากบ้าน คุณสูญเสียทุกอย่าง แต่ในหนึ่งนาทีนี้คุณช่วยชีวิตคนได้ และเราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพื่อมอบน้ำดื่มที่สะอาด อาหาร การรักษาพยาบาล ที่พักพิงที่ปลอดภัย โปรดช่วยชีวิตเด็กผู้ลี้ภัยตอนนี้ พิมพ์ ยู สาม ส่งมาที่ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า เพื่อบริจาค เก้าสิบเก้า บาทผ่าน เอส เอ็ม เอส
โอ้ย ยุ่งมาทั้งวัน แล้วยังต้องประชุมต่ออีก ฮึบ
เมื่อคืนก็หนัก เช้านี้ต้องมาปั่นงานอีก
ถ้าต้องฮึบแบบนี้ สูดหายใจลึกๆ ฮึบ แล้วดื่มแบรนด์
ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางด้วยขบวนหมายเลข เก้าหกห้า กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม เพราะหากมาไม่ทันขบวน คุณอาจตกเทรน แต่ถ้าคุณไม่ได้ฟัง เก้าสิบหกจุดห้า Thinkingradio คุณตกเทรนด์แน่นอน
ที อาร์ Translation ย่อเรื่องยากขมวดให้เข้าใจง่าย อี เอ็น Engagement เชื่อมต่อผู้ฟังให้มีส่วนร่วมทุกแพลตฟอร์ม ดี เอส Demand Service
มาเกาะเทรนด์รอบด้านจากอินฟลูเอนเซอร์ทุกศาสตร์ทุกแขนงตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปด้วยกันที่ Thinkingradio เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิดทุกแพลตฟอร์ม เพราะเราไม่อยากให้คุณตกเทรนด์ ช่องทางที่หนึ่ง
เคลียร์
ช่องทางที่สอง
เคลียร์
เคลียร์ทุกช่องทาง เปิดกว้างรับทุกความคิด ฟังสด ชมสด คุยสดได้ที่เว็บไซต์ thinkingradio dot mcot dot net และแอปพลิเคชัน thinkingradio ฟังย้อนหลังกดเมนู วี โอ ดี ในแอปพลิเคชัน thinkingradio และค้นหาทุกรายการของคลื่นความคิดได้ที่ YouTube ช่อง thinkingradio เลือก playlist ชื่อรายการ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด เข็มทิศสู่ความสำเร็จ
Thinkingradio แอปพลิเคชันเพื่อนักคิดจากนักคิดทุกแขนงอยู่ที่ไหนๆก็ฟังได้ Come on ถึงคุณจะอยู่อังกฤษทำงานสุขุมวิทอยากเติมพลังทางความคิดก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อยากจะฟังช่วงไหน ใต้ฟ้าเมืองไทย หรืออยู่ทวีปถัดไป เราใส่ความรู้ให้คุณรอบโลกรอบทิศทั้งการเมืองเศรษฐกิจศาสตร์แห่งชีวิต สุขภาพไลฟ์สไตล์ Friday หรือ Sunday Day ไหนๆก็ฟังได้ อยากให้คุณมีสไตล์ได้มี smart thinking ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ๆ ก็เปิดมุมมองทางความคิดได้ แค่โหลดแอปพลิเคชัน thinkingradio ฟังได้ทั้งสดและย้อนหลังจาก เก้าสิบหกจุดห้า และ Live Station พร้อมอัปเดตทุกกิจกรรมดี ๆ จากเรา โหลดเลยทั้ง iOS และ Android
คุยกับครูดุษโดยดุษฎีพนมยงค์
เมื่อกี้ที่ได้พูดถึงว่าเพลงที่ชื่อริงเนี่ยนะคะของริชาร์ดวากเนอร์เนี่ยมาจากอุปรากรชื่อ Der Ring des Nibelungen นะคะ แหวนของนีเบลุงเงินนะคะ ซึ่งก็เป็นโศกนาฏกรรมอีกเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ก็ ก็จริงๆก็มีส่วนที่ไพเราะมากเหมือนกัน ก็ จบเรื่องราวของ เพลงโปรดฮิตเลอร์ไว้แต่แค่นี้นะคะทีนี้ก็จะคนต่อไปค่ะ เอ่อ นายกรัฐมนตรีของโปแลนด์นะคะเขาชื่อยานเช เปเดเรฟสกี้ค่ะ เป็นนายกรัฐมนตรี ประเทศโปแลนด์ ปีเดียวค่ะ ระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ่อยานเชเปเดเรฟสกี้เนี่ยนะคะ เขาเป็นคีตกวีค่ะคือเป็นนักประพันธ์ดนตรีคลาสสิก แล้วยังเป็นนักเปียโนระดับโลกนะคะและเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในโลกนี้ที่ดิฉันค้นคว้ามาบ้างนิดหน่อยอย่างเช่นใน เอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสก็เป็นนักเปียโนนะคะเคยแข่งขันได้รางวัลที่สามจาก สถาบันดนตรีเมืองอาเมียนะคะ ทีนี้ก็มีท่านหนึ่งแหละ คนนี้เก่ากว่าแก่กว่าเพราะว่าตายไปตั้ง นานแล้วหนึ่งเก้าสองหนึ่ง ก็เป็นนักเปียโนระดับโลกเลยคนนี้จะเก่งมาก มีความรู้ลึกซึ้งค่ะ จึงได้รับหน้าที่เป็นผู้ รวบรวมและวิจัยผลงานประพันธ์ทั้งหมดเลยของเฟรเดริกโชแปง เฟรเดริกโชแปงนี่ก็คือเป็นคน โปแลนด์เหมือนกันนะคะแล้วก็ไปลี้ภัยการเมืองแล้วไปตายที่ฝรั่งเศส โดยสถาบันแห่งชาติของโปแลนด์เนี่ยค่ะ ที่ทำเพื่อการศึกษางานของโชแปงเป็นผู้จัดพิมพ์คือรวบรวมและวิจัยแล้วก็จัดพิมพ์ เป็นเอกเป็นเล่มเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ คือโชแปงนี้ก็เป็นผู้ที่รักชาติแล้วก็มีส่วนร่วมในการต่อสู้ ของขบวนการรักชาตินะคะ คนชื่อยานเชเปเดเรฟสกี้เนี่ย ก็ได้สืบทอดอุดมการณ์รักมาตุภูมิคือรักชาติรักแผ่นดินของโชแปง คีตกวีเอกของโลกและได้ต่อสู้เพื่อเอกราชของชาติตลอดชีวิตของท่าน พูดหน่อยนะคะโชแปงนี่เกิดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ตายหนึ่งแปดสี่เก้าอายุสามสิบเก้าก็ตาย เอ่อเปเดเรฟสกี้นี่เกิดหนึ่งแปดหกศูนย์ตายหนึ่งเก้าสองหนึ่ง คือทีหลังโชแปงนะคะ ทีนี้ ก็มีผู้ช่วยดิฉันค้นหาก็คือคุณครูสุดาพนมยงค์เอง พบว่าใน YouTube หัวข้อโชแปงโปโลเนส Opus ห้าสิบสามโชแปงแต่งโปโลเนสโปโลเนสก็มาจากว่าเพลงพื้นเมืองโปแลนด์นะคะเป็น ชื่อเพลงซึ่งก็แต่งไว้หลายบทแต่ชื่อโปโลเนสหมด ก็จะมีการบันทึกเสียงการเล่นเพลงนี้โดย เปเดเรฟสกี้ทีนี้ปัญหาที่ท่านฟังเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าติดขัดนิดหน่อยเสียงจะ ไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่า เป็นการอัดเสียงเมื่อ ประมาณร้อยปีที่ผ่านมา ร้อยกว่าปีเพราะฉะนั้น เอ่อมันก็คงคุณภาพคงไม่ค่อยดีแต่ว่าอย่างน้อยก็เห็นว่าเขาเนี่ย ได้ใช้เวลา เจ็ดจุดห้าสี่ นาทีเพื่อบรรเลงเพลงนี้นะคะแล้วเป็นเพลงโปโลเนสเบอร์ห้าสิบสามของโชแปงที่เล่นยากมากจะต้องเป็นนักเปียโนที่เก่งจริงๆถึงจะเล่นได้ขอเชิญรับฟัง โปโลเนส เบอร์ห้าสิบสาม Opus ห้าสิบสามนะคะ บรรเลงโดยยานเชเปเดเรฟสกี้นายกรัฐมนตรีประเทศโปแลนด์ค่ะเชิญรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสนทนากันเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะสนใจติดต่อไป ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ ห้า แปด เจ็ด สาม เพื่อมาร่วมฝึกกับดิฉัน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
คุยกับครูดุษโดยดุษฎีพนมยงค์